อีกหนึ่งรูปครับหนึ่งสองสามครับ ขอบคุณครับ
นะครับโดยมีน้องๆเยาวชนเชื้อสายไทยที่อยู่ในต่างประเทศปีนี้มี 15 ประเทศนะครับอย่างน้องราฟาเอลนี่ก็จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็น้องๆเยาวชนก็ล้วนแล้วแต่ เป็น ลูกครึ่งแล้วก็เป็นเชื้อสายไทยนะครับที่มีความรักในบ้านเกิดนะครับช่วงซัมเมอร์ก็กลับมาทางกระทรวงก็จัดเป็น ค่าย เหมือนกับ ได้มีการเวิร์กช็อปมีการสอนนะครับในเรื่องของศิลปะไทยเรียนรำไทย เดี๋ยวหลังจากทำเนียบก็จะไปแวะวิทยาลัยนาฏศิลป์แล้วก็ไปที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับขึ้นไปที่เขาพระนครคีรีเขาวังแล้วก็มีการปลูกฝังเรื่องวัฒนธรรมไทยนะครับโดยมีตลอดนะครับในวันนี้น้องๆตัวแทนเยาวชนเชื้อสายไทยคืนถิ่นก็จะมาแสดงรำไทยที่น้องบางคนมีพื้นฐานมาแล้วนะครับอย่างน้องโนรีโนรานี่ก็เป็นคู่แฝด การนี้ก็จะมีตัวแทนน้องเยาวชนชายหญิงนะครับได้กล่าว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวซากุระซาโช ซึ่งเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีโอกาสได้โตมาที่ประเทศไทย และหนูคิดว่าเป็นความน่าเสียดายมาก เพราะว่าทุกครั้งที่หนูได้เยี่ยมประเทศไทยช่วงปิดเทอมนั้นหนูจะได้สัมผัสกับความเป็นไทย วัฒนธรรมไทย และนิสัยคนไทยที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็เป็นมิตรกับทุกคนได้ คือหนูภูมิใจกับประเทศไทยมากๆเลยค่ะ แล้วหนูมาจากประเทศเยอรมัน ซึ่งมีงานไทยจัดขึ้นเยอะมาก เนื่องจากว่าคนไทยคนไทย และหนูก็มั่นใจว่าทุกคนนี้ 40 คนก็คิดเหมือนหนูเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องตาปีครับ มาจากอเมริกา
ประโยชน์ผมชื่ออันตาปีทองดีนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าคือตอนนี้ตื่นเต้นมากๆ แต่ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาพูดเป็นตัวแทนของเพื่อนๆทุกคน บีได้เข้าร่วมโครงการนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้ว และทุกครั้งที่มาก็ได้เก็บเกี่ยวเรียนรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยที่สำคัญหลาย ๆ อย่าง อาทิการไหว้ที่ถูกต้องประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาคและนาฏศิลป์ไทย ก็บีต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายก แทนเพื่อน ๆ และอาจารย์ทุก ๆ ท่านที่สนับสนุนโครงการนี้อย่างต่อเนื่อง และเล็งเห็นถึงความสำคัญของวัฒนธรรมไทย เพราะสำหรับบีวัฒนธรรมไทยนอกจากแสดงถึงวิถีชีวิตของความเป็นไทยแล้ว ยังแสดงถึงความดีงามของคนไทยให้ชาวต่างชาติได้เห็นให้ความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งในประเทศไทยและต่างแดนเหมือนพวกเรา ทั้งนี้สุดท้ายนี้บีขอให้คำมั่นสัญญาว่าพวกเราทุกคนจะใช้ความรู้ที่ได้ อย่างคุ้มค่า และก็โดยการเผยแพร่ความรู้ที่เราได้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย และไปเผยแพร่ที่ประเทศที่เรามาจาก โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก ขอบพระคุณครับ
น้องๆเยาวชนอายุตั้งแต่ 12 ถึง 18 ปีครับ
นี้ที่มีการจัดมาอย่างต่อเนื่องนะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรา มีความเป็นไทยอยู่แล้วนะแล้วก็ไปเจริญเติบโตที่ต่างประเทศนะ ก็คงไม่ต้องไปร่ำเรียนศึกษาที่ต่างประเทศแต่ก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจในความเป็นไทยเขาก็ไม่เคยลืมนะ ทุกปีก็มีคณะที่ กลับมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมต่างๆก็มีหลายหลายหน่วยงานหลายโครงการด้วยกันที่จัดมานะก็ทุกคนก็กลับมาแล้วก็ดีใจได้มาเห็น บ้านเกิด นะแผ่นดินแม่ของเราใช่ไหม นะเราไปอยู่ที่อื่นเราก็ต้องเคารพเราก็ต้อง อะไรปฏิบัติตามกติกาของประเทศอื่นเขาช่วยเหลือเขาสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาประเทศอะไรก็เรื่องของหน้าที่ของท่าน นะนี่คือหน้าที่ต่อแผ่นดินแม่ของเราก็คือการนำสิ่งที่เรามีดีๆอยู่แล้วเนี่ย ไปแพร่หลายให้เขาเห็นวัฒนธรรมประเพณีเราเป็นประเทศที่ไม่ได้ใหญ่โตมากนักแต่เรามีศักยภาพในเรื่องของ ประวัติศาสตร์ในเรื่องของ วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของเราเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันต้องเรียนรู้ว่าเราจะถ่ายทอดยังไงจะให้เขาเข้าใจตรงไหนยังไงมันต้องมี point เป็น point ไว้ว่าเราจะ เพื่ออะไร นะถ้าจะเพียงว่าไปดูลำๆเราก็ต้องรู้ความเป็นไปเป็นมามายังไงด้วยใช่ไหมเขาก็ต้องถามแหละไม่ถามเราก็เล่าให้ฟังเพราะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยการแสดงอะไรของเรา ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะสร้าง story ของเราอย่างไรร้อยเรียงเรื่องเหล่านี้อย่างไรเพื่อจะถ่ายทอดให้คนอื่นเขาได้ อินเข้ามาเข้าใจ นะไม่งั้นมันก็ดูๆแล้วก็โอเค just do แต่เขาซาบซึ้งทำยังไงนะอันนี้เป็นสิ่งที่ฝากหลานๆทุกคนไว้ด้วย ก็ขอบคุณอีกครั้งขอให้ยินดีที่ได้ กลับมาบ้านนะแผ่นดินแม่ฝากไว้ถึงผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะแล้วตีรักทุกคนนะแล้วก็ยินดีที่ทุกคน ไม่ว่าอยู่ไหนก็ตามเรายังมีหัวใจความเป็นไทยอยู่เต็มเปี่ยมอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องชื่นชม นะครับขอขอบคุณทุกท่านขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างทุกประการนะจ๊ะเนาะฟังเข้าใจบ่ เดี๋ยวนะแซ่นี่เป็นท็อกไซด์
ประเทศอะไร ฝรั่งเศสทั้งหมด15
เรื่องการ
ลิทัวเนีย
เยอรมัน ตุรกี ฝรั่งเศส
ฮะ
สบายดีนะอยู่โน่นเลยนะหนาวไหม หนาวของไทยเยอะเนาะ ไทยเราสบายตอนนี้ฝนตกเลยนะ ประเทศหัวแดงมาจากไหน เยอรมัน เยอรมัน ถามจากไทยมาอยู่เยอรมันใช่ไหม เยอรมัน
เยอรมันมากที่สุด เยอรมนี
ต่อไปสวิตเซอร์แลนด์
สวิส เฟล
ต่อไปฝรั่งเศส ต่อไป
อังกฤษ ญี่ปุ่นอังกฤษ
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
หลายคน
หน้าเหมือนเลยนะ อังกฤษ สเปน สเปนมีใคร อเมริกา โอเค good we are friends นะ every country is we are friends.
ขออนุญาตมองกล้องกลางนะครับ หนึ่งสองสามครับ อีกหนึ่งรูปครับหนึ่งสองสามครับ
มหกรรมวิทยาศาสตร์ครับที่ทุ่มเทศาสตร์ครับ ปีนี้มีหลายอย่างโชว์ครับก็จะมีกับแพนด้ายักษ์ที่เคยบอกว่า ไม่ใช่ฟันแพนด้ายักษ์ที่บอกว่าเมืองไทยเคยมีแพนด้าอยู่
ใช่ค่ะพันธุ์แพนด้ายักษ์เป็นฟอสซิลที่เราเจอในถ้ำซึ่งเมื่อย้อนไป 200,000 ปีที่แล้วเมืองไทยเคย อยู่ในยุคน้ำแข็งมาก่อนค่ะเป็นหลักฐานชี้ชัดค่ะ
สมัยก่อนนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็แพนด้าก็อพยพมาจากจีนค่ะ มาตามไทยตามอาหารเหมือนกันนะคะแล้วก็กระจายตัวในประเทศไทยทำให้เราเจอตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้เลยค่ะ อันนี้ไฮยีน่าลายจุด
ก็เมืองไทยก็เคยมีแล้วมีมดชนิดใหม่ของโลกที่ค้นพบในเมืองไทย มดอะไรเนี่ย
อันนี้
ครับ ตลาด
แล้วมีที่ตารางข้างล่างแต่ทำอะไร
ครับ อันนี้เป็นนักล่าครับอันนี้เป็นเรื่องแก้วครับแก้วครับนี่เป็นสิ่งมีชีวิตอยู่ในแก้ว
ค่ะสวัสดี
ฟองน้ำแก้วเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับสร้างแก้วขึ้นมาเองได้
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ในทะเลนะคะ แล้วก็องค์ประกอบหลักเนี่ยก็คือจะค่อนข้างที่จะมีความแบบ ถ้าเกิดมีชีวิตอยู่ก็จะมีลำตัวที่นิ่มนะคะ ตอนนี้ตัวที่นิ่มๆหายหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่โครงสร้างที่เป็นแก้วเป็นหลัก
มันเหมือนกระดูกนี้นะ
ใช่ค่ะ
ต้องแก้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเอาไปทำอะไร ฟองน้ำเนี่ย
อันนี้ตอนนี้ยังทำอะไรได้ แต่ว่าเป็นองค์ประกอบหลักของสิ่งแวดล้อมค่ะ ที่อยู่ในทะเลนะคะ ช่วยรักษาระบบ อันนี้จะเป็นเป่าแก้วของกลุ่มคนพิการค่ะ ใช่เป็นตัวอย่างแอปพลิเคชันที่ใช้ในการแก้ว
ปีนี้เป็นปีสากลแก้วครับก็เลยจะวิทยาศาสตร์เกี่ยวข้องกับแก้ว
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นแก้วมูราโน่นะคะ เป็นของอิตาลีค่ะ
ที่
ค่ะ
นำมาแจกกับเรา
ใช่ค่ะซึ่งจริงๆมูลนะคะชื่อว่าเกาะมูราโนที่มีอุตสาหกรรมการผลิตแก้วที่มีชื่อเสียงมาก นะคะ ค่ะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นตัวอย่างของหินที่มีแก้วเป็นองค์ประกอบ อันนั้นจะเป็นหินอุลกมณีค่ะ
บาท
หรือว่าหินสะเก็ดดาวนะคะ อันนี้เป็นควอตซ์หรือว่าหินเขี้ยวหนุมานอันนี้
รับพลังต่างดาว
ใช่ค่ะ ก็จะมีแก้วเป็นส่วนประกอบทั้งหมดเลยนะคะ
อันนี้จัด 13 ถึง 21 เดือนนี้แล้วครับ ปกติที่ท่านไปท่านก็แจกรางวัลตามมิเตอร์
ครับ ครับ ใครตอบก่อนก็ครับ ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับใช่ครับก็คือสามารถเอามาทำได้หลายอย่างครับ อันนี้เป็นล้อสองข้างที่สับไปสับมานะครับ เราจะมีการประกวดความคิดสร้างสรรค์นะครับว่า เพื่อให้ เดินไปเดินมา ครับผมมีหลายตัวครับ ครับ เรามาทำเป็นล้อแบบนี้ได้ครับ ก็วิ่ง ค่อนข้างง่ายครับ ครับผม ครับ <laughs> โอเคครับ
จัดงานพร้อมกับอาชีพนะครับ